สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ซัปโปโร เย้ ผมตามคนข้างหลังคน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  และข้างหลังเรานะคะ ฉากสวยมากค่ะ เรียกว่าเทเรบิโตนะคะอ่าสีแดงๆนะคะ tower ข้างหลังนี้ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นสวนที่มีดอกไม้เยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ อากาศก็ดีด้วยค่ะ แดน แต่ไม่ได้ดีน้อยหรือดีมาก โชคดีเฉยๆ นี่นะคะ ร้าน ซุปแกงกะหรี่นะคะ ซึ่งแปลกๆ เป็นเริ่มเริ่มที่ hokkaidou ที่แรกนะคะ เป็นปกติกินแกงกะหรี่มันจะเหนียวๆใช่ไหมอันนี้มันเป็นซุปนะ ไปดูกันเลยดีกว่า อยู่ใกล้โรงแรมนิดเดียวเองค่ะ อันนี้มันเลือกความเผ็ดได้นะคะเบมเลือกความเผ็ดระดับห้า อืม โอ้ยเชอร่อยมากค่ะ ค่ะวันนี้นะคะบิมก็จะพักที่นี่เลยค่ะ Hotel Dormy นะคะ นี่นะคะก็มีให้กดด้วยนะคะว่าไปไหนได้บ้าง มีหลายภาษานะคะ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาเกาหลีนะคะ เยอะแยะเลย มาดูนี่ดีกว่า สปานะคะ สปา โอ้โห โหอลังการมากค่ะ แล้วเช็คอินนะคะ เช็คอิน ชื่อ ไปดูกันเลย โอ้โห ใหญ่มากนะคะ แล้วก็วิวสวยมากๆเลย เอ๊ะนอนนอน นะคะ ก็มีโซฟาด้วยนะคะ โซฟาก็ดี มีชุดนอนให้ด้วย ยังไงคะ ญี่ปุ่นไหม ว้าวว้าว เข้ามาเลยค่ะ นี่เราเข้ามาโอฟุโรผู้หญิงแล้วนะคะ จะมีตัวนี้ผู้หญิงจะเป็นสีชมพูสีแดงๆนะคะกันแดนเย้ ก่อนที่เราจะลงโอฟุโรนะคะ เราต้องอาบน้ำก่อนนะ ให้สะอาด สัมผัสหน่อยสิ สามสิบสี่องศาอุ่นกำลังดีเลยค่ะ มีข้างนอกด้วยนะไปดูกัน นี่ข้างนอกนะคะ ก็ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆ มองเห็นต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ดีมากๆ เดี๋ยวบิมจะมาลง อืม ใช้ได้ เป็นสตรอเบอรี่ mix กับรสธรรมดานะคะ เห็นอะไรอยู่บนเตียงด้วยค่ะ ดูสิ อะไรเนี่ย น่ารักมาก ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะบีมก็กำลังจะมากินข้าวเช้าค่ะ ที่โรงแรมนี้นะคะข้าวเช้าเขาแบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ เพราะว่านำเอาแบบว่าอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะในฮอกไกโดมาแบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์ดีมากๆ เอ๊กินนะคะ เริ่มจากข้าวของเราก่อน อ่ะ อืม แตกในปากเลยอร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ค่ะ แล้วก็นะคะบีมก็ได้มาพักที่โรงแรมนี้นะคะ เป็นเวลาสองคืนด้วยกัน ซึ่งประทับใจมากๆค่ะ เพราะว่าห้องก็สบายนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็เป็นแบบไม้ๆสวยงาม อ่างอาบน้ำก็แบบว่าดีเลิศมากๆนะคะ ซักผ้าก็ฟรีนะคะ ซักแห้งก็ฟรี ที่สำคัญคืออาหารเช้าที่นี่อร่อยมากๆนะคะ เป็นบุฟเฟ่ที่สุดยอดไปเลยจริงๆนะคะ ก็ถ้าใครมาเที่ยวที่ hokkaidou นะคะ ที่ซัปโปโรก็อย่าลืมมาพักที่โรงแรม Hotel Dormy Inn นะคะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ ก็ขอแนะนำที่นี่ให้ทุกคนค่ะ